ดีสมาชิกมวยหวยปีมวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหวยปีมวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมมวยหวยปีมวยไทยก็มาฟันธงหลังชั่งนะฟันธงหลังชั่งของรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะแข่งขันกันในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดช่องเจ็ดนะครับนะก็ <coughs> ฟันธงกันเลยนะครับนะ ช่วงที่มวยชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วนะครับนะข้อมูลมวยที่ผมนำมาลง คลิป ทาง YouTube นี้เป็นข้อมูลที่ผมจะใช้กับสมาชิกของผมในการพากย์มวยด้วยนะครับใช้ข้อมูลนี้ในการพากย์มวยกับสมาชิกด้วยนะครับนั้นเพราะฉะนั้นผม ยืนยันกับทุกท่านว่าข้อมูลมวยทั้งหมดที่ผมนำมาลงคลิปหลังชั่งนะครับนะก็ นำมาลงให้ทุกท่าน ด้วยความจริงใจนะ <coughs> ไม่มีการปกปิดหรือว่าหมกเม็ดข้อมูลแต่อย่างใดนะครับนะก็ขอยืนยันกันทุกครั้งว่าผมตั้งใจวิเคราะห์ มวยทุกคู่นะครับเต็มความสามารถแล้วนะครับผลการแข่งขันจะแพ้จะชนะแบบไหนอย่างไรก็เป็นเรื่องที่ผมไม่สามารถควบคุมได้นะครับนะแต่ว่าข้อมูลมวยที่ผมนำมาลงทาง YouTube ก็เป็นข้อมูลเดียวกันกับ ที่ผมจะใช้กับสมาชิกที่ชำระค่าบริการให้ผมนะครับ <coughs> ก็ต้องขอขอบคุณกำลังใจครับที่ให้ มาโดยตลอดครับถ้าผมสามารถชี้ตัวเล่นหลังชั่งก่อนมวยชกชนะ สี่ศูนย์ ไม่ว่าช่องไหนก็ตามนะครับนะก็จะได้รับโบนัสทันทีนะครับหนึ่งกำปั้นแล้วก็ สนับสนุนนะ ตลอดปีหกห้านะครับนะจะสนับสนุนแบบนี้ไปตลอดปีหกห้าให้ผมลงคลิปเยอะๆเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ กับวงการมวยของเราให้มีความคึกคักมากขึ้นนะครับนะท่านใดที่เข้ามาฟังแล้วอยากให้ผมทำหลังชั่ง นะครับหลังชั่งช่องเจ็ดบ่อยๆก็อย่าลืมกดไลค์ผมหนึ่งครั้งนะครับนะ เราไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับแต่ฟังผมเสร็จก็กดไลค์แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากติดตามก็กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะได้ลงให้ตลอดนะครับนะก็ปีนี้ก็ถือว่าผมมีกำลังใจที่ดีครับได้รับการสนับสนุนจากหลายๆส่วนนะครับนะจากหลายๆส่วนที่จะให้ผมทำให้ วงการมวยของเรามีความคึกคักมากขึ้นนะครับนะ <coughs> แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็ อาจจะเปิดกลุ่มไลน์นะครับผมจะเปิดกลุ่มไลน์ฟรีนะกลุ่มไลน์ฟรีเพื่อที่จะเป็นข้อมูลมวยอะไรต่างๆทุกอย่างนะครับในการที่จะติดต่อสื่อสารกันนะ <coughs> ก็สามารถก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าผมจะ ทำออกมาในรูปแบบไหนอย่างไรก็ได้รับการสนับสนุนจากสปอนเซอร์นะครับนะเข้ามาเยอะเลยช่วงนี้ <coughs> แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดยังไม่มีตัวช่วยหน้าตู้นะครับนะก็มวยหูเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับรายเสียงมวยหูรายสัปดาห์ก็สัปดาห์ละสามร้อยบาทรายวันฟังเฉพาะวันอาทิตย์นี่ก็สองร้อยบาทนะครับนะซึ่งก็ได้รับความนิยมมากพอสมควรเหมือนกันครับนะสำหรับท่านที่ลุ้นเชียร์มวยเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวนะครับนะวันละสองร้อยบาทพากย์กันสามช่องนะผมพากย์เองทั้งสามช่องด้วยนะครับ และเสียง วี ไอ พี ก็เดือนละเจ็ดร้อยบาทนะครับนะแล้วก็มวยหู วี ไอ พี พกเครื่องเข้าเวทีก็ สองพัน บาทนะครับนี่คือบริการที่ผมมีให้บริการกับสมาชิกนะครับก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งช่องเจ็ดวันที่ยี่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก่อนที่ผมจะก่อนที่ผมจะฟันธงหลังชั่งนะก็ก็ต้องบอกกันนิดนึงว่าหน้าปกของวันนี้หน้าปกหน้าปก YouTube เนี่ยเป็นการแข่งขัน ซึ่งผมลงแข่งขันชิงเซียนมวยตู้ช่องเจ็ดอะนะก็สัปแข่งขันกันห้าสัปดาห์ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่นะครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนี่ คุณท่านกึ่มอุดรนะครับได้แชมป์ไปแล้วก็ครั้งที่สามล่าสุดที่ผ่านมาคราวที่แล้วนี่เองครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเสร็จสิ้นไป ท่านปลัดนะครับนะท่านปลัดจอบบอลก็ได้ได้ได้แชมป์ไปนะครับผมได้รองแชมป์นะผมได้ที่สองครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่นะครั้งที่สี่ก็ผมก็แข่งขันอีกนะครับลองแข่งขันไปเรื่อยๆครับนะลองแข่งขันเพื่อที่จะ คัดช่องเจ็ดนะคัดตัว ชี้ตัวเล่นก่อนช่องช่องเจ็ดให้ดีตัวที่ดีที่สุดลองแข่งขันนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่า จะต้องส่งข้อมูลภายในสองทุ่มของวันเสาร์นะเพราะฉะนั้นเป็นการหลังก่อนชั่งครับก่อนนักมวยชั่งนะครับว่าใครจะแม่นหรือไม่แม่นแบบไหนอย่างไรก็ ส่งกันในช่วงวันเสาร์ตอนสองทุ่มนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะอธิบายครับว่า เหตุใดผมถึงเลือกทั้งสี่คู่นี้นะครับตามที่ตามที่อยู่ในตารางเนี่ยนะครับที่ที่รูปหน้าปกนี้นะครับนะก็มีเหตุมีผลอธิบายนะครับก็เป็นการ ชี้กันแบบง่ายๆนะครับนะง่ายๆให้เข้าใจง่ายว่าทำไมผมถึงเลือกนะครับส่วนรายละเอียดการชั้นเชิงมวยอะไรต่างๆนี่ก็อยู่ในคลิปนะครับนะอยู่ในคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกอยู่แล้วคลิปวิจารณ์มวยช่องเจ็ดอยู่แล้วก็สามารถไปฟังได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า อยากจะฟังอยากจะฟังหลังชั่งนะ หลังชั่ง ข้อมูล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วที่จะนำไปใช้กับสมาชิกก็อย่าลืมนะครับนะกด Subscribe กดติดตามไว้แล้วก็กดไลค์ผมหนึ่งครั้งนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคู่ที่หนึ่งครับนะคู่ที่หนึ่งของช่องเจ็ดข้อมูลมวยหลังชั่งครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเสือคิมนะเสือคิมกอรุ่งธนเกียรติพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน บี เอ็ม แฟร์แท็กมวยคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ทางด้านของเสือคิมนะครับมาน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสอง ลดไปจุดสองส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน บี เอ็ม แฟร์แท็กมาน้ำหนักขาดเยอะมากนะครับนะคือมาเพียง หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปด นะครับน้ำ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปด ก็ขาดไป หนึ่งจุดสอง นะครับนะอันนี้ถือว่าถือว่าไม่ดีนะครับนะถือว่าไม่ดีเพราะว่าน้ำหนักนักมวยนี่มีค่ามากครับนะปอนด์สองปอนด์นี่ขีดสองขีดนี่ เขาซื้อขายกันหลายตังค์อ่ะเพราะว่ามันมีผลต่อการแข่งขันแต่ว่าทางด้านของ บี เอ็ม นี่ตัวใหญ่ก็จริงนะครับนะตัวใหญ่ก็จริงแต่ว่ามาน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปด ขาดไป หนึ่งจุดสอง นะครับใน ทางด้านเสือคิมนี่อายุ ยี่สิบ ปีนะสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ส่วนทางด้าน บี เอ็ม นี่ อายุ สิบแปด สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ก็คือทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่สูงกว่า สี่ เซนติเมตรนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นี่ผมเลือกอทางด้านของเสือคิมนะครับนะลงแข่งขัน ชิงชิงเซียนมวยช่องเจ็ดนะครับนะผมเลือกทางด้านของเสือคิมนะครับนะสำหรับทางด้านของเสือคิมนี่ก็ ข้อมูลทางด้านเทคนิคเนี่ยอายุ ยี่สิบ ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด จากจังหวัดหนองคายชกไปที่เมืองกรุงมาประมาณสัก ยี่สิบ ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกนี่สามครั้งเป็นการชกในยกที่หนึ่ง สอง สามเลยนะแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกสองครั้งในยกที่สามทั้งสองครั้งนะครับนะก็ทรงมวยนี่ <coughs> รูปร่างนี่ก็ดูว่าเป็นรองชัดเจนนะตามรูปนะครับนะฝีมือมวยก็ฝีมือมุบุญเข่าในครับรูปรับได้เก็บการรูปของชกก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในนะ แล้วก็หัวจิตหัวใจนี่ก็ถือว่าเต็มร้อยชกช่องเจ็ดอยู่ประจำนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำฝ่ายน้ำเงิน บี เอ็ม Fairtex นี่ ก็ข้อมูลทางด้านเทคนิคนี่ก็คือ ชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสักแปดครั้งได้นะครับเคยชนะน็อกคู่ชกสองครั้งนะครับแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนแล้วก็มาชกช่องเจ็ดเป็นครั้งแรกด้วยนะครับนะทางด้านฝ่ายฝ่ายน้ำเงินนี่จะเป็นมวยซ้ายนะครับนะมวยคนละสองคนละทางมวยซ้ายรูปร่างจะสูงยาวได้เปรียบเลยทรงมวยนี่ประเภทเดินหน้าท้าชนบูสู้ดุดันยันห้ายกแต่ว่ารับวุฒิคู่ชกท้าดวลชนแรกตลอดเกมนะครับเป็นมวยที่ขยันออกอาวุธนะคือออกอาวุธไปเรื่อยแต่ว่าไม่เน้นไม่เน้นว่าจะผิดจะถูกแบบไหนอย่างไรนี่ออกไปเรื่อยเลยนะวันนี้ก็ดูว่าจะเป็นทางมวยเนี่ยต้องอาจจะต้องเดินนะตอนต้นเนี่ยต้องเดินเพราะว่าถอยมวยไม่แก่งครับสำหรับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน ส่วนทางด้านฝ่ายแดงนี่เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเพราะฉะนั้น ฝีมือมวยกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยนี่ทางด้านฝ่ายแดงนั้นจะดีกว่าส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ได้ลูกใหญ่แล้วก็ได้เป็นมวยซ้ายด้วยนะครับ มวยคู่นี้ก็อาจจะเป็นมวยเด็ดได้นะครับแต่ว่าในในในส่วนของผมนี่ผมไม่ได้เอาเป็นสองขีดเป็นมวยเด็ดนะครับเนื่องจากผมได้ไปไล่ดูการ การชก การชกกับมวยซ้ายของเสือคิมนะครับในการชกกับมวยซ้ายของเสือคิม ก็ไปดูคลิปมาสี่คลิปนะสี่คลิปที่เสือคิมชกกับมวยซ้ายนี่ก็ปรากฏว่าแพ้ทั้งสี่คนนะครับนะเสือคิมก็พอที่จะมอง คือผมเนี่ยมองออกมองได้ว่าทางด้านเสือคิมเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยแพ้มวยซ้ายนะครับนะแต่ว่า <coughs> เกมการชกวันนี้อาจจะอาจจะชนะก็ได้นะครับโอกาสชนะก็มีสูงเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยซ้ายแต่ว่าไม่ได้เก่งมากนะครับไม่ได้เก่งมากนะครับนะก็มาช่องเจ็ดเพียงครั้งแรกด้วยนะครับแต่ที่ผ่านมาทางด้านเสือคิมต่อยกับมวยซ้ายสี่คนแพ้ทั้งสี่คนนะครับแล้วก็เคยแพ้น็อก ในยกที่สามให้กับเพชรชัยวัฒน์ด้วยนะครับนะ ก็แพ้น็อก มวยซ้ายอ่ะก็คือพูดง่ายๆเลยที่ผ่านมาในทางด้านฝ่ายแดงนี่ แพ้มวยซ้ายนะครับนะผมก็เลยไม่เอาเป็นสองขีดนะครับไม่เอาเป็นมวยเด็ดนะครับนะแต่ว่าฟันธงหลังชั่งครับฟันธงหลังชั่งนี่ผมก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเสือคิมกรุ่งธนเกียรตินะครับนะเผลอๆนี่อาจจะหล่นหลับน้ำนกได้นะครับมาขึ้นนี้ก็ขึ้นไปก็ราคาก็คงจะไปหน้าเดียวนะครับนะ น่าจะไปทางด้านของเสือคิมนะครับนะเข้าไปก่อนนะครับนะเข้าไวออกตัวได้ก่อนนะครับถ้าจะพลิกแพ้ก็แพ้ปลายๆนะครับเพราะว่าเป็นมวยที่แพ้มวยซ้ายนะครับ ฟันธงทางด้านของเสือคิมนะครับนะมีโอกาสที่จะชนะนัดนี้อัตราสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตัวเล่นในขณะนี้ก็ยังชอบที่ทางด้านของเสือคิมกอรุ่งธนาเกียรตินะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงซันโวยูฟ่าบุมเด็กเซียนพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเดโชพอบริรักษ์มวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ทางด้านของฝ่ายแดงซันโวมา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดศูนย์ ส่วนทางด้านของเดโชปอบริรักษ์นี่มา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปด ก็ขาดไปจุดสองนะครับ มวยคู่นี้นะครับทางด้านของซันโวนี่เป็นมวยมาแทนนะครับนะซันโวนี่เป็นมวยมาแทนรู้ตัวก็วันวันพฤหัสเพราะว่าทางด้านของมาวินก็แจ้งถอนนะครับเนื่องจากว่ากล้ามเนื้ออักเสบนะก็เลยแจ้งถอนไปพิกัดเดิมของคู่นี้เป็นพิกัดเดิมของเดโชนี่จะต่อยที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะถ้าถ้าชกกับมาวินนะครับ แต่ว่าพอทางด้านของซันโวมาแทนนี่ก็เลยเพิ่มพิกัดขึ้นมาอีกสองปอนด์เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์สำหรับทางด้านของซันโวนี่อายุสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเดโชในอายุสิบเก้าปีเท่ากันนะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรแต่ถ้าดูตามรูปนะครับดูตามรูปนี่ทางด้านของเดโชนี่ตัวใหญ่กว่าชัดเจนนะแผ่นหลังนี่หนาปึกแล้วก็ เนื้อตัวนี่จะดูดีกว่านะครับสำหรับทางด้านของเดโชนะครับ มวยคู่นี้ครับทางด้านของซันโวยูฟ่าบุมเด็กเซียนนี่ก็มีรายการชกในวันที่ยี่สิบเก้านะก็คืออ่าอีกวันอังคารที่ยี่สิบเก้าอ่ะนะอีกประมาณสักสิบวันอ่ะเก้าวันสิบวันนะครับนั้นร่างกายก็เลยดูว่ายังไม่ฟิตเท่าไหร่นะครับนะยังไม่ฟิตเท่าไหร่นะก็จะเจอกับต้มยำกุ้งนะครับนะเจอต้มต้มยำกุ้งมวยซ้ายนะครับ มวยคู่นี้ก็เคยชกกันมาแล้วสองครั้งนะครั้งแรกนี่เป็นทางด้านของซันโวเอาชนะไปได้ครับที่ช่องเจ็ดนะก็คู่ขี้สูสีชูใครก็ได้ครับนะยกห้านี่ก็เต้นไปเต้นมากรรมการก็ชูมือให้กับทางด้านของ <coughs> ซันโวเป็นฝ่ายชนะไป ไปแก้มือกันใหม่ครับนะไปแก้มือกันใหม่ที่ ที่เวที ฝนจางนะครับนะที่เวทีฝนจางก็ปรากฏว่าเป็นทางด้านของเดโชครับที่เอาชนะคะแนนขาดลอยนะแทบจะชนะน็อกด้วยซ้ำไปนะครับนะดูว่าสู้ไม่ได้เลยครับเจอกันครั้งล่าสุดก็หมายถึงว่าทางด้านของเดโชนั้นเก่งขึ้นนะครับ <coughs> สำหรับทางด้านของเดโชทางด้านของซันโวซึ่งเป็นมวยมาแทนในวันนี้นะครับก็ ข้อมูลทางด้านเทคนิคนี่ ชกเวทีอายุอายุยี่อายุสิบเก้าปีนะ จากจังหวัดขอนแก่นครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วก็ประมาณสักสามสิบครั้งได้นะครับเคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงสองครั้งแล้วก็เคย แพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุงนั้นหนึ่งครั้งนะครับนะก็ดูว่าอาวุธมวยของทางด้านซันโวไม่ใช่เป็นมวยที่มีอาวุธหนักแรงนะครับเพราะว่าชนะน็อกคู่ชกได้เพียงสองครั้งและก็เป็นมวยที่แพ้น็อกยากด้วยนะครับนะก็คือชกเวทีเมืองกรุงประมาณสามสิบครั้งแพ้น็อกเพียงครั้งเดียวนะครับ ทางด้านของซันโวนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะเสียเปรียบนะวันนี้เห็นชัดเจนครับว่าตัวเล็กกว่านะครับทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเขาในรูปแรกกับการนุชของกุทก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในนะก็ดูว่าวันนี้นี่จะเสียเปรียบนะเสียเปรียบในเรื่องการเตรียมตัวฟิตซ้อมนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายฝ่ายแดงนะครับนะฝ่ายแดงนี่ เดโชปอบริรักษ์นะครับเดโชปอบริรักษ์นี่ก็อายุเท่ากันนะสิบเก้าปีนะครับนะ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง <coughs> จากจังหวัดสงขลานะครับซ้อมอยู่ที่สิงห์มาวินนะครับซ้อมดีซ้อมเยี่ยมซ้อมมานานนะซ้อมหนักมากครับนะสำหรับทางด้านของเดโชเพื่อที่จะมาเจอกับทางด้านของมาวินนะครับมาวินนี่เป็นมวยพันโหดนะเป็นพันทรหดเพราะฉะนั้นทางด้านของเดโชนี่ก็ซ้อมต่อเนื่องครับนะไม่สามารถที่จะลดได้เลยครับเพราะว่าเจอกับมวยพันโหดวันนี้มาเจอกับทางด้านของซันโบก็ถือว่าเบาลงหน่อยนะครับนะงานเบาหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเจอกับมาวินนี่งานหนักแน่นอนนะครับนะเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวฟิตซ้อมของทางด้านซันเดโชเล็กนั้นเตรียมตัวมานานนับเดือนเลยนะครับ ชกเวทีเมืองกรุงมานี่ประมาณสักสิบห้าครั้งได้ครับสำหรับทางด้านของเดโชเล็กนะครับนะก็เคยชนะน็อกคู่ชกสองครั้งและก็เคยแพ้น็อกให้ทางด้านของคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สามนะครับมวยคู่นี้ก็เคยชกกันในมวยรอบบูมเสือกันมาด้วยกันนะครับนะก็เพราะฉะนั้นกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยนี่ทางด้านฝ่าย ซันโบนี่ดูว่าจะดีกว่านะครับแล้วก็เคยชนะที่ช่องเจ็ดแล้วนะครับนะแต่ว่าสำหรับผมวันนี้นะครับนะวันนี้นี่ผมชอบไปที่ทางด้านของเดโชปอบริรักษ์นะครับนะเห็นว่าตัวใหญ่กว่าแล้วก็ชกกันครั้งล่าสุดนั้นทางด้านของเดโชนั้น แข็งแกร่งแข็งแรงกว่าชัดเจนนะครับวันนี้ทางด้านฝ่ายแดงตัวเล็กกว่า แล้วก็การเตรียมตัวน้อยกว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินเตรียมตัวมาชกกับมวยพันโหดอย่างทางด้านของมาวินนะครับนะผมดูว่าการเตรียมตัวฟิตซ้อมของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดีกว่าตัวใหญ่กว่าด้วยนะครับนะก็เลยชอบไปที่ทางด้านของเดโชปอบริรักษ์นะครับฟันธงหลังชั่งนะครับชอบคู่ที่สองครับชอบไปที่ทางด้านของเดโชปอบริรักษ์ให้ทางด้านของเดโชปอบริรักษ์มีโอกาสที่จะชนะในอัตราสัดส่วนที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คิดตัวเล่นในขณะนี้ก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเดโชปอบริรักษ์นะครับแล้วก็ให้ทางด้านของเดโชปอบริรักษ์เป็นมวยเด็ดตัวเดียวเลิกเล่นของช่องเจ็ดในวันนี้ด้วยนะครับให้ทางด้านของเดโชปอบริรักษ์เป็นมวยเด็ดตัวเดียวเลิกเล่นของช่องเจ็ดในวันนี้ด้วยนะครับตาม <coughs> ซึ่งก็ ที่ผมลงแข่งขัน เซียนมวยตู้ช่องเจ็ดก็ลงไปที่ทางด้านของเดโชเป็นมวยเด็ดสองขีดด้วยนะครับ <coughs> ถือว่าถือว่าชอบมากๆครับนะวันนี้ผมชอบทางด้านของเดโชมากๆนั่นเองนะครับคู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านประแดงยอดบัวงามลักกี้บันเทิงพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสุดหล่อสจโต้งปราจีนมวยคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็มา หนึ่งร้อยสิบสามจุดสอง ลดเป็น หนึ่งจุดสอง ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่มา หนึ่งร้อยสิบสองจุดศูนย์ พอดีเป๊ะเลยนะครับน้ำเงินนี่ทำน้ำหนักมาพอดีเลย ในเรื่องของอายุนี่ทางด้านยอดบัวงามอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสุดหล่อในอายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับนะก็ทางด้านของ ยอดบัวงามก็ใช้เวลาลดประมาณ สี่สิบ นาทีได้นะครับนั้น หนึ่งจุดสอง ปอนด์ก็ใช้เวลา ขึ้นแต่ชั่งครั้งแรกก็เหลืออีกจุดสองนะครับนะก็ผ่านได้สบายๆนะครับ เพราะช่วงนี้นี่อากาศร้อนนะใครมาน้ำหนักเกินเยอะ หลายหลายปอนด์เกินกว่าเหตุนี่ถือว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดนะครับอาจจะไม่ได้ซ้อมหรือว่าการควบคุมน้ำหนักเป็นแบบไหนอย่างไร แต่ว่าอากาศแบบนี้นี่ลดน้ำหนักง่ายนะครับ <coughs> สำหรับทางด้านของยอดบัวงามนี่ก็เคยเอาชนะคะแนนทางด้านของ คู่ชกมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับวันนั้นนี่หมดยกสี่นี่ทางด้านของสุดหล่อเป็นต่อประมาณสองหนึ่งห้าสองอ่ะแต่ว่าช่วงที่ระหว่างนั่งให้น้ำนี่ราคาพลิกกลับนะราคาไหลกลับไหลกลับไหลกลับจนสุดท้ายพอขึ้นยกห้าในทางด้านของยอดบัวงามเป็นต่อราคาสองหนึ่งห้าสองแทนนะครับนะวันนั้นนี่ก็บรรยากาศในเวทีนี่ก็เป็นไปอยู่ที่ทางด้านของยอดบัวงามเพราะว่าตอนนั้นนี่ยังเปิดให้คนเข้าชมอยู่นะครับผมก็อยู่ในเวทีด้วยนะครับ ก็มีการโหราคากันบ้างอะไรกันบ้างแต่สุดท้ายก็ต้านไม่อยู่ครับนะครับอ พอออกมายกห้านี่ทางด้านสุดหล่อซึ่งรูปสถานการณ์เป็นรองเลยราคาเป็นรองเลยอาวุธมวยไม่เป็นรองครับนะอาวุธมวยไม่เป็นรองแต่ว่า จำเป็นต้องเดินครับนะเดินไปเดินมานี่ก็ปรากฏว่าทางด้านยอดบัวงามก็ดักเตะดักแทงได้สวยงามกว่าก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปนะครับ มาเจอกันใหม่นัดนี้นะครับทางด้านของยอดบัวงามนี่ข้อมูลทางด้านเทคนิคนี่ก็ชกไปที่เมืองกรุงมาก็ประมาณสักสามสิบครั้งชนะน็อกชกสามครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่สี่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเป็นมวยที่เก่งในยกที่สี่นะครับสำหรับทางด้านฝ่ายแดงหนึ่ง สอง สามจะไม่ค่อยออกอาวุธนะครับนะจะ ดึงบังตั้งโต้เก็บกันอาวุธดูที่ข้างเชือกนะจะมาเร่งยกสี่ถ้ายกสี่ผ่านยกห้าคุมชนะเลยครับนะถ้ายกสี่ไม่ผ่านก็ยกห้าก็ออกมาเดินก็กลายเป็นตัวแพ้นะครับ <coughs> แล้วก็ทางด้านของยอดบัวงามนี่ก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของผู้ชกหนึ่งครั้งนะครับนั่นเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับ ส่วนทางด้านของสุดหล่อสจโต้งปราจีนนะครับนักข้อมูลทางด้านเทคนิคก็อายุ สิบแปด ปีจากจังหวัดอุบลแต่ว่าไปซ้อมอยู่ขอนแก่นนะชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสักยี่สิบกว่าครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกสี่ครั้งในยกที่สามยกที่สี่แล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สองนะครับในชกล่าสุดนี่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะแต่ว่านัดนี้มาชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ก็ถือว่าน้ำหนักไม่เสียเปรียบนะครับนะก็ผลงานนี้ชนะมาสามไฟต์ติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็เป็นการชนะน็อกสองครั้งด้วยนะครับในการชนะสามครั้งล่าสุดนะครับก็ถือว่าฟอร์มกำลังสดกำลังแรงนะครับนะทางด้านฝ่ายแดงนี่เป็นมวยฝีมือนะครับนะตั้งรับจากทางดึงบังตั้งโต้เก็บการอาวุธของชกก็ถือทำได้ดีนะสามยกไม่ออกอาวุธเท่าไหร่ไปเน้นไปแร่งยกที่สี่ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ประเภทเดินหน้าท้าชนบูสู้ดุดันยันห้ายกรับอาวุธของคู่ชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมนะครับในช่วงหลังร่างกายกำลังดีกำลังแกร่งนะเนื้อตัวนี่เนื้อตัวนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับนะเนื้อตัวนี่ถือว่าใช้ได้ <coughs> มวยคู่นี้ ส่วนตัวผมนี่ก็ชอบไปที่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนะครับดูว่าอาวุธมวยไม่มีแพ้นะครับนะอาวุธมวยจะไม่แพ้ทางด้านฝ่ายแดง แล้วก็ ไม่มีคนเชียร์ในเวทีนะครับนะไม่มีคนเชียร์ในเวทีบรรยากาศไม่มีนะครับแม้ว่าทางด้านฝ่ายแดงจะได้เปรียบหน้าเสือมวยคนจัดอะไรก็ตามแต่แต่ว่าอันนี้ผมว่ากันตามอาวุธมวยนะครับนะหน้าเสือหรือว่าอะไรต่างๆมันอยู่ข้างนอกครับนะอยู่ที่หน้าตู้แต่ว่าในเวทีนี่มันเข้าไม่ได้อะนะเข้าไม่ได้ก็เลยว่ากันตามที่อาวุธมวยไปก่อนนะส่วนอะไรต่างๆก็ค่อยว่ากันไปประเด็นหลักก็อยู่ที่ <coughs> อาวุธมวยถ้าอาวุธมวยชัดเจนนะ <coughs> มันก็มีโอกาสที่เราจะแต่งตัวได้นะครับนักมวยคนนี้ก็ผมเชื่อว่า อยู่ทางด้านของสุดหล่อมีโอกาสที่จะแต่งตัวได้อยู่แล้วเพราะเป็นมวยเดินมวยขยันออกอาวุธนะครับอย่างน้อยๆสามยกนี่ราคานี่ต้องไม่เป็นรองเพราะว่าไม่ได้อยู่ในเวทีนะครับไม่มีใครอยู่ในเวทีนั่นเองนะครับนะคู่นี้ก็ชอบไปที่ทางด้านของสุดหล่อสจต้งปราจีนนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็หยุดหายไปนาน ไปรักษาอาการ ทางด้านฝ่ายแดงเหตุที่หยุด ไปนานแล้วก็ถอนชกกันคราวที่แล้วเนี่ยเนื่องจากว่า ไปรักษาอาการการทรงตัวนะครับนะเกี่ยวกับหูนะครับเกี่ยวหูชั้นในซึ่งมีปัญหาในเรื่องของการทรงตัวนะครับนะอาจจะ อาจจะเป็นลักษณะบ้านหมุนหรือว่ายืนทรงตัวไม่ถนัดอะไรประมาณนี้นะครับก็ดูว่า อาจจะทรงตัวได้ดีหรือไม่นะครับเวลาที่ <coughs> อยู่บนเวทีนะ ประเด็นหลักเวลาที่ตัวเองยืน ยืนบนเวทีแล้วต้องยืนขาเดียวนะสมมติว่าคู่ต่อสู้จับขาอยู่เนี่ย ขาเดียวที่ยืนเนี่ยการทรงตัวจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะเพราะว่าการทรงตัวของของมนุษย์เราเนี่ยมันจะถ่วงดุลกันสองข้างนะครับนะหูสองข้างจะถ่วงดุลกันนะ เหมือนเราเราอยู่เราเหยียบแคมเรือเนี่ยนะครับเหยียบแคมเรือเรือมันจะเอียงนะเรืออาจจะเอียงซ้ายแต่ว่าระบบถ่วงดุลของร่างกายก็จะ เทน้ำหนักไปทางขวานะครับก็ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะคล้ายๆของเครื่องบินนะเครื่องบินก็เหมือนกันครับถ้าเกิดว่า เครื่องบินเลี้ยวซ้ายนะครับนะตัวถ่วงก็จะถ่วงไปที่ทางขวาประมาณนี้นะครับซึ่งจะทำให้เครื่องบินไม่ตกนะครับนะเครื่องบินไม่ตกก็คือทำให้ balance นั่นเองนะครับทางด้านของยอดบัวงามก็มีปัญหาในเรื่องของการทรงตัวที่ไม่ balance กันนะครับนะก็ดูว่าจะมีปัญหาหรือไม่นะครับหลังจากที่รักษาจนหายแล้วนะครับนะคู่นี้ยังไงนี่ก็เข้าสุดหล่อก่อนนะครับนะเข้าสุดหล่อไปก่อนนะขยันกว่าน่าจะมีราคาออกนำก่อนด้วยนะครับนะก็อย่าลืมออกตัวซื้อขายบางทุนสองข้างกันนะครับนะชิดเล่นณขณะนี้ก็ยังชอบไปที่ทางด้านของสุดหล่อให้ทางด้านของสุดหล่อมีโอกาสที่จะพลิกชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคู่นี้ก็ถือว่าพลิกไปพลิกมาร้อยกว่าตลอดนะครับที่เล่นณขณะนี้ก็ยังชอบที่ทางด้านของสุดหล่อสจโต้งปราจีนนะครับ <coughs> คู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง เพชรดำเพชรเกียรติเพชรพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินมีโชคบางกอกอะไรยนต์นะครับทางด้านของเพชรดำนี่ก็มาน้ำหนักเมื่อเช้ามาน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสอง นะจริงๆแล้วมาสอบนี่ มาสอบนี่หนึ่งร้อยสามสิบสามเลยนะแต่ว่าขึ้นตาชั่งครั้งแรกนี่ก็ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสอง แล้วก็รถผ่านสบายๆนะครับส่วนทางด้านของมีโชคก็มา หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสี่ ก็ผ่านสบายเช่นกันนะครับก็วิ่งคู่กันอยู่ในห้องส่งสำหรับทางด้านของเพชรดำก็อายุ ยี่สิบหก ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ส่วนทางด้านของมีโชคนี่ก็อายุประมาณสัก ยี่สิบสี่ ปีนะ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เช่นกันนะครับนะมวยคู่นี้ก็รูปร่างนี่ก็ปาดหัวตัวเท่านะปาดหัวตัวเท่าแต่ว่าเวทพิกัดการชกนี่ทางด้านของฝ่ายแดงนี่จะได้เปรียบอยู่ประมาณสัก สองสาม ปอนด์ วันนี้ทางด้านของฝ่ายแดงนี่ มาชกที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ในเรื่องของน้ำหนักนี่ก็จะเป็นในเรื่องของทางด้านฝ่ายแดงเพราะว่าแดงจะชกอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบหก ประมาณนี้นะครับส่วนทางด้านของมีโชคนี่จะชกอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบล่าสุดนี่จะชกอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็หลังโควิดก็ชกอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของพิกัดน้ำหนักที่ชกกันอยู่ประจำในทางด้านของฝ่ายแดงนี่จะชกเวทเจ็ดกว่าประมาณสัก สองสาม ปอนด์ สำหรับทางด้านของ สำหรับทางด้านของเพชรดำนี่ก็ ก็คงจะรู้จักกันดีครับนะประเภทเดินหน้าท้าชนบู๊สู้ดุดันยันห้ายกนะครับนะเตะขาเจาะยางต่อหมัดฟันศอกกล้าแลกกล้าสวนท้าดวลชนแลกตลอดเกมเลยนะข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรดำนี่ก็อายุ ยี่สิบหกนะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จากบุรีรัมย์ชกล่าสุดก็พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับนะแล้วก็ชกไปที่เมืองกรุงมาก็ประมาณสัก ห้าสิบกว่าครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก สิบ ครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่ สาม สี่ มากที่สุดแล้วก็เคยแพ้น็อกให้ท่านของคู่ชกในหกครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สองยกที่สามมากที่สุดนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์นี่ก็ ข้อมูลทางด้านเทคนิคเนี่ยอายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จากยโสธรชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบกว่าครั้งได้นะครับนะชกกระดูกมวยเวทีเมืองกรุงนั้นจะน้อยกว่าเคยชนะน็อกคู่ชกสองครั้งก็ดูว่าอาวุธมวยไม่ได้หนักแรงนะครับที่จะชนะชนะน็อกคู่ชกได้ง่ายนะครับแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกหนึ่งครั้งในยกที่สามที่ช่องเจ็ดนี่เองนะครับนะมีการโดนเตะน็อกวันนั้นนี่โดนเตะน็อกเลย สำหรับทางด้านของมีโชคนี่ประเภทสองแข้งสองกาดนะซ้าย กาดขวาได้นะครับกาดซ้ายก็ได้นะครับนะก็รูปร่างในใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโตเก็บการวุฒิมวยของคู่ชกก็ถือทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในแต่ชกวงนอกเก่งกว่าวงในครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็ทางมวยนี่ทางด้านของเพชรดำก็คงจะเดินเข้าหาส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็ตั้งรับจับทางไปเรื่อยนะครับนะ รูปเกมก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเข้ามวยเดินทำก่อนนี่เราก็มีโอกาสที่จะออกตัวได้ก่อนนะครับนะมวยคู่นี้ก็เลยชอบไปที่ทางด้านของเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับนะดูว่าขยันกว่านะครับขึ้นไปนี่ก็ใส่ได้เลยครับนะขยันกว่าเพราะแลกหมัดแลกศอกกันทีต่อทีนี่ดีไม่ดีนี่ก็อาจจะร่วงหล่นไม่ครบยกกันได้ครับสำหรับคู่เอกนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่ามีการชนะน็อกเกิดขึ้นผมก็ยังเชื่อว่าทางด้านของเพชรดำเพชรเกียรติเพชรครับมีโอกาสที่จะชนะน็อกทางด้านของฝ่ายน้ำเงินได้มากกว่าเพราะว่ามีสถิติการชนะที่มากกว่านั่นเองนะครับมวยคู่นี้ก็คงจะคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมานะครับนะ ทางด้านของเพชรดำนี่ผมได้ไปตรวจสอบการชกของเพชรดำเมื่อเจอกับมวยซ้ายก็พบว่ามีทั้งแพ้มีทั้งชนะนะครับก็เลย อนุมานได้ว่าทางด้านของเพชรดำไม่แพ้มวยซ้ายนะครับนะเพราะว่าเจอมวยซ้ายนี่มีทั้งแพ้ทั้งชนะนะครับก็คงจะคู่สู้กันสนุกไปมาคู่ขี้สุสีนะครับนะทางด้านเพชรดำในปลายๆสภาพร่างกายไม่ดีเท่าไหร่นะส่วนทางด้านของฝ่ายมันมีโชคสภาพร่างกายปลายๆจะดีกว่านะครับนะยังไงเข้าเพชรดำไปแล้วมีราคาให้ออกตัวได้ก็รีบออกตัวนะครับนะเชื่อว่า ถ้า เข้าเพชรดำก่อนออกตัวได้ก่อนนี่ก็คงจะรับทรัพย์กันสบายๆนะครับนะแต่ผมเองก็ยังชอบที่ทางด้านของเพชรดำเพชรเกียรติเพชร พิจารณาแล้วให้ทางด้านของเพชรดำครับมีโอกาสที่จะชนะในนั้นในอัตราสัดส่วนที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับชี้ตัวเล่นฟันธงหลังชั่งก็ชอบไปที่ทางด้านของเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับ ก็ครบถ้วนกันทั้งสี่คู่นะครับสำหรับการฟันธงหลังชั่งช่องเจ็ดสีนะครับนะถ้าเกิดว่า ท่านใดยังไม่มีตัวช่วยหน้าตู้นะครับนะอยากฟังผมภาคมวย วันนี้ก็สองร้อยบาทครับนะฟังวันเดียวก็สองร้อยบาทนะครับนะมวยหูก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทรายสัปดาห์มวยหูก็สามร้อยบาทนะ รายเสียงธรรมดาก็สี่ร้อยรายเสียง วี ไอ พี ก็เจ็ดร้อยบาทนะครับมวยหู วี ไอ พี พกเครื่องเข้าเวทีก็เดือนละ สองพัน นะครับนะก็ ข้อมูลมวยทั้งหมด